สวัสดีครับพบกับรายการ UNT บอกต่อผมธนภพทวีวงศ์สมบูรณ์ครับรถเราเนี่ยต่อให้เราไม่ได้ใช้งานเขาเราจอดอยู่เฉยๆก็เสียหายได้ครับหมายความว่าถ้าเราจำเป็นต้องจอดรถกลางแดดซึ่งทุกคนมีโอกาสนั้นแน่นอนครับเมื่อเราจอดตากแดดนานๆครับปัญหาที่เราเกิดขึ้นเนี่ยมีมากมายที่เราไม่รู้นะครับปกติเนี่ยภาวะความร้อนณปัจจุบันบ้านเราเนี่ยเกือบจะ40 องศาไปแล้วนะครับแต่เมื่อรถจอดตากแดดนานๆจากปกติภายนอกใน40แต่อยู่ในรถเนี่ยอาจจะประมาณ60 หรือโดดไปมากกว่า 60 ด้วยซ้ำไปถ้าเราจอดแบบเปรี้ยงๆแรงๆหนักๆเลยด้วยความร้อนที่เกิดขึ้นแบบนี้นะครับมีอะไรบ้างที่ส่งผลเสียหายชัดๆเลยนะครับอันดับแรกเลยที่เกิดขึ้นก็คือพวกสีของรถยนต์สีเวลาที่เราจอดรถนานๆจะเห็นได้ว่าบางคันเนี่ยเราเจอหลังคาจะด่างเลยฝากระโปรงจะด่างเลยเพราะว่ารถแบบนี้ที่จอดกลางแดดนานๆนะครับถัดมาครับประเภทพวกยางรถยนต์ที่เราก็มองว่าเอ๊ะมันมีผลด้วยเหรอรถไม่ได้ใช้งานนะครับจอดกระแดดนานๆแบบนี้ก็ทำให้ยางรถยนต์เสียหายได้ด้วยเหมือนกันไม่แพ้กับรถที่วิ่งใช้งานไกลๆเลยนะครับเพราะว่ายางเนี่ยมันอมความร้อนมากนะครับยิ่งจอดตากแดดนานๆก็ทำให้เสื่อมสมรรถภาพมากขึ้นนะครับถัดมาครับพวกฟิล์มกรองแสงฟิล์มกรองแสงต่อให้เราติดมาขนาดไหนก็แล้วแต่หน้าที่เขาคือฟิล์มกรองแสงอยู่แล้ว เมื่อเจอแดดนานๆจะจัดครับ1ครับสีมันจะจืดลงไปเลย2คือ สมรรถนะของตัวเขาที่เวลาที่ต้องกันความร้อนกัน UV เนี่ยมันก็น้อยลงไปจะเห็นได้ว่าเอ๊ะทำไมเราใช้ไปสักพักหนึ่งเมื่อก่อนนี้มันไม่ร้อนขนาดนี้ทำไมวันนี้เราใช้เนี่ยทำไมอยู่ดีมันถึงร้อนมากขึ้นเพราะว่าตัวฟิล์มกรองแสงเนี่ยนะครับเสื่อมสมรรถภาพนั่นเองนะครับถัดมาครับเป็นห้องโดยสารนะครับห้องโดยสารเนี่ยบางคนบอกว่าจอดกลางแดดดี ไล่เชื้อแบคทีเรียโอเคครับอันนั้นใช่แต่ถ้าเราจอดนานๆล่ะอันนี้แหละครับคือปัญหาคือจะทำให้ความร้อนในห้องเนี่ยสะสมห้องโดยสารมันจะเป็นคอนโซลนะครับเบาะนั่งหัวเกียร์พวงมาลัยต่างๆพวกนี้ครับหรือแม้แต่พวกหน้าปัดต่างๆเนี่ยจะทำให้เสื่อมสมรรถภาพมากขึ้นนะครับแตกลายงาบ้างหรือว่าหลุดล่อนต่างๆไม่สวยงามเลยครับอันนี้ยังไม่หมดครับ สิ่งสุดท้ายที่ทุกคนไม่ได้คิดถึงนะครับนั่นคือเครื่องยนต์ครับใช่ว่าจอดรถดับเครื่องยนต์อยู่กับที่นะครับจะไม่เสื่อมสมรรถภาพเครื่องยนต์เนี่ยถ้าจอดตากแดดนานๆนะครับจะทำให้ตัวของน้ำมันเครื่องต่างๆเนี่ยนะครับมันเหมือนกับมันเสื่อมสมรรถภาพเร็วกว่าเดิมด้วยนะครับแล้วเราจะเลี่ยงยังไงจะทำยังไงให้ไม่เกิด ความเสียหายกับตัวสิ่งที่ผมกล่าวมาทั้งหมด ผมมีเรียกว่าเป็นเคล็ดลับแล้วกันนะครับว่าในส่วนของวิธีการที่จะทำยังไงให้มันถนอมหรือว่าจะทำให้ยืดอายุการใช้งานของรถของเราไปอันดับแรกครับเรื่องของง่ายๆเลยคือม่านบังแดด ติดรถไว้ครับมันไม่ใหญ่มากนะครับพับเล็กๆหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าจำเป็นต้องจอดจริงๆม่านบังแดดครับ บังไว้ในรถความร้อนเนี่ยมันจะถูกถ่ายเทออกไปจากม่านบังแดดเพราะม่านบังแดดเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าเป็นตัวสะท้อนแสงออกไปจากตัวรถเราด้วยนะครับอันนี้ช่วยได้ครับแน่นอนเลยถัดมาครับ หุ้มเบาะบางคนคิดว่าเอ๊ะช่วยได้จริงๆเหรอช่วยได้นะครับเพราะว่า รถของเราเนี่ยในรุ่นท็อปในบางตัวเนี่ยนะครับในบางรุ่นที่เป็นตัวท็อปเลยเนี่ยจะเป็นเบาะหนังอยู่แล้วอันนี้จะอมความร้อนอย่างดีเลยแต่ในรถของเราในรุ่นท็อปๆนะครับถึงจะเป็นเบาะหนังแต่เขาก็มีแบบเขาเรียกว่าเบาะแบบประเภท Coolmax นั่นหมายว่าอมความร้อนแต่ก็คลายความร้อนได้เร็วเหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่ารถเราไม่ใช่ตัวท็อปอย่างที่ผมว่าล่ะก็แน่นอนครับวิธีการใช้ ตัวคุมนะครับตัวคุมเบาะเนี่ยช่วยได้แน่นอนนะครับอาจจะเป็นตัวเป็นผ้านะครับคุมไว้ นะครับอันนี้ก็ช่วยได้ครับไม่อมความร้อนนะครับถัดมาครับจะเป็นเรื่องของผ้าคลุมรถเลย โอ้บางคนบอกว่าอ้าวมันไม่ยิ่งร้อนเหรอผ้าคลุมรถสมัยใหม่นะครับเขาจะเป็นการคลุมที่กันแสง UV แบบ 100% เลยนะครับแปลว่ามันสะท้อนความร้อนออกไป โอกาสร้อนในรถเนี่ยนะครับมีแน่นอนเมื่อเวลาเราคุมเขานะครับแต่ว่าความร้อนที่ถูกดันออกไปเนี่ยมันช่วยได้เหมือนกันนะครับอันนี้ระดับหนึ่งแต่เวลาคุมอย่าลืมแง้มกระจกด้วยนะครับเพื่อให้ความร้อนระบายออกได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับถัดมาครับติดฟิล์มที่ตัวรถยนต์อันนี้บางคนฟังเนี่ยเอ๊ะทำไมต้องติดฟิล์มที่รถยนต์ฟิล์มรถยนต์เนี่ยนะครับมีด้วยกันหลายชนิดนะครับเพราะฉะนั้นฟิล์มที่ติดกับตัวรถยนต์เลยนะครับมันจะช่วยนอกเหนือจากกันความร้อนได้ระดับหนึ่งนะต้องบอกว่าฟิล์มรถยนต์กันระดับหนึ่งมันช่วยกันพวกเศษหินเศษดินเวลาที่มันกระเด็นโดนสีรถเราได้ด้วยก็เขาเรียกว่าประมาณว่า ทำให้รถเราดูงามดูเงามากขึ้นด้วยอันนี้เป็นฟิล์มรถยนต์นะครับกำลังฮิตเลยนะครับก็มีด้วยกันหลากหลายยี่ห้อนะครับอันนี้ก็ต้องลองดูนะครับถัดมาครับเป็นการเคลือบแว็กสีรถยนต์โอ้โหอันนี้เป็นพื้นฐานง่ายๆเลยเคลือบแว็กนี่ผมแนะนำจริงๆเนี่ยปีละ1ครั้งกำลังดีนะครับเคลือบไปเลยครับเวลาหมดฝนหมดอะไรแล้วเนี่ยเคลือบเลยนะครับขัดเคลือบสีรถยนต์อันนี้ช่วยได้ครับทำให้ใหม่เสมอแล้วก็รักษาสีของรถยนต์แน่นอนด้วยครับอันนี้นะครับถัดมาครับจะเป็นเรื่องของการติดฟิล์มกรองแสงที่มีความเข้มสูงโดยเฉลี่ยจะติดกันอยู่ที่ประมาณ 40-60 อันนี้คือพื้นฐานเลยนะครับฟิล์มรถยนต์แต่ถ้าเราชอบนะครับยี่ห้อที่สูงๆหน่อยราคาอาจจะแรงนิดนึงเราจะเพิ่มความแรงเขาเป็น 60-80 อย่างนี้ก็ได้บานหน้าจะเป็น 60 รอบคันอาจจะเป็น 80 แต่ครับเราจะต้องดูด้วยว่าเราขับกลางคืนไหวไหมถัดมาครับอันนี้อันสุดท้ายเลยไฮไลท์ที่ผมอยากจะแนะนำทุกท่านเลยแล้วมันกันได้จริงก็คือมองหาที่ร่มเลยครับไม่มีวิธีไหนดีกว่านี้เลยครับคือเราเจอที่ร่มตรงไหนจอดเลยครับแนบได้แนบแต่ก็ต้องระวังนะครับใต้ต้นไม้ที่มีประเภทลูกมันมีผลมันมีดอกมันแล้วมียางที่มันหยดลงทำให้สีรถเรามีปัญหาได้อันนี้หนักกว่าจอดตากแดดนะครับเพราะทำให้ทำลายสีเราเต็มๆทั้งหมดที่ผมพูดมานะครับนี่คือสิ่งที่เราสามารถแก้ไขป้องกันได้ยังมีอื่นๆอีกครับในรถยนต์ ที่เราชอบเอาไปไว้กันเช่นพวกไฟแช็ก โอ้ไม่น่าเชื่อครับอันนี้มีมาแล้วนะครับมีคลิปในรถยนต์มาแล้วว่ามันทำให้ระเบิดได้จริงๆความร้อนที่มันสะสมนะครับไฟแช็กไม่พอครับยังมีพวก power bank นะครับ power bank เนี่ยตัวเขาเองเก็บประจุไฟอยู่แล้วเมื่อไปเจอความร้อนสะสมนะครับแน่นอนครับมันอาจจะส่งผลให้เกิดระเบิดได้ โทรศัพท์มือถือครับบางครั้งเราลืมไว้เราทิ้งไว้หรือว่าเป็นเครื่องโทรศัพท์สำรองเราอีกเครื่องหนึ่งแล้วเราเก็บไว้ในรถนี่ครับโอกาสระเบิดมีเช่นกันนะครับมีเหมือนกัน ขวดน้ำครับ ขวดน้ำที่มันเปล่าๆที่เราใส่น้ำไว้มุมครับจังหวะบางครั้งเนี่ยบางครั้งแสงมันกระทบนะครับมันทำให้ภาวะแสงเนี่ยมันลอดออกมาเปรียบเสมือนขวดน้ำพลาสติกใบนั้นเนี่ยเป็นเหมือนแว่นขยายเลยมันก็จะโฟกัสความร้อนไปที่จุดใดจุดหนึ่งอาจจะทำให้เกิดไฟไหม้ในรถได้ไม่พอครับยังมีบางครั้งประเภทกระทั่งลูกโป่งสวรรค์ เป็นไปได้ไงลูกโป่งสวรรค์มันมีแก๊สนะครับบางทีเราจะต้องไปทำธุระหรือว่าจะเอาลูกโป่งสวรรค์ที่ว่านี้นะครับไปจัดงานเลี้ยงไปอะไรก็แล้วแต่แล้วเราก็ไปซื้อไว้แล้วเราก็ห้อยไว้ในรถแล้วเราจำเป็นต้องจอดกลางแดดไว้นานๆไปทำธุระอะไรก็แล้วแต่ กลับมาอาจจะไม่ได้เป็นลูกโป่งสวรรค์แล้วนะครับมันอาจจะระเบิดในรถเลยนะครับทางที่ดีในรถเนี่ยอย่าวางอะไรไว้เยอะครับใช้งานแค่ปกติถ้าแง้มกระจกได้แง้มครับเพื่อระบายความร้อนออกแต่แง้มก็ต้องดูด้วยนะครับฝุ่นควันหรือว่าฝนมีไหมถ้าโอกาสฝนตกหรือว่าตรงนั้นเขาทำก่อสร้างควันเยอะๆก็ทำให้รถเราเนี่ยเสียหายง่ายด้วยนะครับห่วงใยทุกท่านนะครับในคลิปอย่างนี้นะครับก็อยากจะฝากทุกท่านด้วยนะครับช่องทางการติดต่อครับตรงนี้เลย นะครับฝากไว้ด้วยนะครับช่องทางติดต่อของเรามีหลายทางนะครับอยากจะให้เราแนะนำเรื่องไหนหรือว่ามีเรื่องประเด็นอะไรสำคัญที่อยากจะคุยเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์แนะนำกันมานะครับฝากด้วยนะครับอีซูซุอึ้งมันไต่ครับความมั่นใจที่ต้องบอกต่อแล้วพบกันครับ